ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของแม่ทองดีนะคะ แม่ทองดี ฝันนะคะฝันว่าพ่อสามีตายแล้วนะคะ มาบอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ เลขตรงกันก็เลขปูขาวนะคะเพิ่นเห็นเลขขึ้นอยู่แขนปูขาวเลขสองตัวหางเดียวเลขตรงกันจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ใบที่ของเจ้านี่ก็ได้ก็ว่าเจ้า
เดี๋ยวแม่เว้าให้ FC ฟังนำแน่แม่เบิ่งคลิปปูขาวที่นนทิยาไปถ่ายคลิปแม่เห็นเลขตัวใดอยู่ไสคะ
เห็นเลข50อยู่แขนเพิ่น
แขนข้างได้แม่
อยู่แขนข้างซ้าย
ชัดบ่
สัตว์
ตัวสีใด
ตัวสีดำมันล่ะแต่ว่าห้องสัตว์แกล้งดีอยู่
ตามที่นนทิยาเคยถ่ายคลิปปูขาวมาแม่เคยเห็นเลข
บ่เห็นจักเที่ย
บ่เห็น
มืดตึบเลยมีมือนั่นล่ะเห็นมือวันพระมื้อนั้น
วันพระที่ผ่านมานี่
แม่น
แต่ว่ามื้อวันพระที่ผ่านมานี่ มีความรู้สึกว่าบ่มีแดด แดดบ่ออกมันจะครึมๆถ้าครึมๆน่ะจะเลขจะเห็นง่าย
อืม อืม เห็นอยู่เห็นแกงคักอยู่
จ้า
อยู่แขนเพิ่นเลยยืนข้างย่างอยู่ มีเฮาแต่ว่าเฮาว่ามีสามตัวได้มีสองตัว
เห็นสองตัว
เห็นสองตัว เห็น50เลยล่ะอยู่แขนเพิ่น ผู้เที่ยวบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
บ่ <laughs> อ๋อโทรศัพท์มันเด้งขึ้นแม่นบ่แม่
เออมันเด้งขึ้นแต่กูเที่ยมันก็บ่เด้งเนาะขนาดกดติดตามไว้เลยนั่น
จ้า
ตลอดมันบ่เด้งจักเที่ย
จ้า จ้า
นี่มื้อนั้นล่ะเด้งติ้งขึ้นเลยเอ้าผู้ใดมากดเข้าโทรศัพท์นอว่าซั่น
จ้า
อันผู้น้องก็เลยถามว่าเจ้ากดติดตามผู้ใดไว้แน่กัน กดแต่ของนนทยาผู้เดียวไปกดเบิ่งกดเบิ่งก็น่าเพราะถ้ากดเบิ่งก็เห็นเลย
แล้วงวดนี้คนโบราณมาบ่แม่
บ่มา มาเพิ่นก็บ่บอก
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นมาอยู่เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่า รอไว้ก่อน
จ้า
เว้นไว้ก่อน บ่ทันมีเลขเพิ่นว่า
<laughs>
มันบ่ออกหลายเพิ่นก็สิบ่บอกตัว
เว้นก่อนแม่นบ่ค่ะ
เว้นไว้ก่อนว่าซั่น
เพิ่นศูนย์บ่แม่
ต้องศูนย์ที่จ้อนสินลอกๆไปแล้ว
<laughs> เลขบ่เข้าเนาะ
เลขบ่เข้าเพิ่นเลยศูนย์อะไรบุ แล้วเสียก็บ่นุ่งพร้อมเอาแต่ผ้าแพรดามเคียนเอิกไปเลย
เฮ็ดแบบคนโบราณ
เฮ็ดแบบโบราณ
นุ่งผ้าซิ่นแล้วก็เอาผ้าขาวม้าไอ้กระโจมอกคืออ๋อคนโบราณเลย
เคียนเอิก จมอกไปเลยบ่ ได้นุ่งเสียบักแรงคือเก่าแล้วบัดนี้ ใบบักมาดใหม่เลย
<laughs> เพิ่นว่าเว้นก่อนแม่นบ่แม่
เว้นไว้ก่อนว่าซั่น
คือได้ยินข่าวว่าแม่ฝันเห็น
ฝันก็มีแต่ปู่
ปู่เฒ่าหรือว่า
ปู่พ่อของผัวนั่นล่ะ
อ๋อพ่อของพ่อของพ่อบ้าน เพิ่นมาหยังแม่
พ่อ เพิ่นจักว่าเพิ่นมาหยังเพิ่นย่างลงมาเพิ่นว่า
เพิ่นตายไป
ตายแล้วตายแต่โดนแล้ว
ตายแต่หลายปีแล้ว
ตายตั้งแต่หึงพู้นแล้ว
จำได้บ่ว่าเพิ่นอายุเท่าใดตอนเพิ่นตาย
บ่จำบ่ได้เลย จำบ่ได้จักว่าเพิ่นได้จักปี
จ้ะ เพิ่นตั้งใจมาหาแม่นี่บ่
เพิ่นย่างลงนำทางลงมาเลย
ทางใด
มาแต่ทางเทิงพุ่น
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่ทางพุ่น
นั่นแหละบ้านหมอเอ็นไหม
หึ
บ้านหมอเอ็นบ้านเฮียนเก่าเพิ่นไหม
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็ย่างลงมา ลองเบิ่งซะเกินเอา50นั่นเพิ่นก็ว่าซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งของเพิ่นนั่นไหม
อ๋อเพิ่นว่าให้เอาเลขเพิ่นมาลองเบิ่ง
อืม
ความหมายเพิ่นว่าเลขแม่อันแม่โบราณบ่เข้าให้เอาเลขเพิ่นมาลองเบิ่ง
แม่น
โอ้มีนี่รู้จักฮอดเลขอัน
เอาเพิ่นมักเลขคือหยังดีแต่เพิ่นบ่ทันตายก็เลย
บ่เพิ่นถูกบ่ตอนเพิ่นบ่ทันตาย
เพิ่นซื้อเลขดีถูกดูโพด
อ้าว
ของบ่เทื่อละหลายบาทเทื่อละ10 บาท5 บาทเพราะมันเฒ่าบ่ซื้อหลาย
แต่เพิ่นตายมานี่เพิ่นเคยมาเข้าฝันบอกเลขบ่
บ่นี่ล่ะครั้งแรกเลย
แม
จักว่าจัก่ปีแล้ว
เพิ่นบอกให้ลองเบิ่งก่อน
เพิ่นบอกให้ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อืม
50
อืม50
คือตรงกันกับเลขปู่ขาวแท้แม่
ตรงกันเด้อยังว่ามันตรงกันยังว่าได้ดึงไว้เนี่ย
<laughs> ดึงลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อพี่น้องสองใบแม่บ่ได้เว้าธรรมดาดึงไว้
ดึงไว้แล้ว
เพิ่นบอกว่าลองเบิ่ง50เพิ่นบอกบ่ว่าบนหรือล่าง
บ่บอกบอกซ้ำนี่แล้วก็ สูบก็ออกยาทวนทวนนี้เลย
อืม
แต่ว่าตามที่จริงเพิ่นบ่สูบยาจักเที่ยเดะ
อ้าว บ่แม่นเป็นผู้ใหม่อันเป็นคนอื่นล่ะแปลงหน้ามาบ่แม่
บ่แต่ว่าเป็นปู่อยู่
บอก50 หางเดียว
อืม
แม่ก็เห็นอยู่ปู่ขาวก็50เนาะ
อืม50คือเก่า
อันนี้ปู่ขาวให้50อยู่แขนปู่ พ่อของพ่อบ้านก็ยังให้50คือกันเนาะ
แม่นให้50ตัวเดียวกัน
อืม ปู่นี่คือพ่อสามีเนาะ
อืมพ่อสามี
บ่เคยมาเข้าฝันจักเที่ยมันบ่แม่
บ่เคยมาจักเที่ย
คือให้ตัวเดียวกันเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขสามตัวแม่นบ่แม่
บ่รู้จักดอกอันสามตัว
แต่สองตัวก็ให้เข้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
มีการว่าเอาไปลองค่ะเพิ่นวางได้ก่อเพิ่น
เอาไปลองเบิ่ง
เอามาลองเบิ่ง
อืม พอดีกับอันเห็นอยู่ปู่ขาวมันก็ตัวเดียวกันนั่นนี่
อืม
เพิ่นมาก็ดึงไว้เลยแหล้ว
เอามาลองเบิ่งที่ว่าบ่บอกว่าบนหรือล่างเนาะแต่ว่าเลขหางเดียวกันเลขตัวเดียวกัน
อืมบ่บอก อืม
ปู่แม่เราเห็นอยู่ในคลิปนนทิยาทายถ้ำปู่ขาวนะคะเพิ่นเห็นอยู่แขนปู่เลขขึ้น50แล้วปู่นี่คือพอสามีก็มาเข้าฝันบอกว่าเอาไปลองเบิ่ง50หางเดียวเลขตรงกัน อยู่ในนี้บ่มีเลขสามตัวเด้อค่ะ เห็นแม่เล่าลอตเตอรี่ยัดไว้แล้วสองใบ <laughs> ดึงลอตเตอรี่ไว้แล้วสองใบ เอาแต่5005บ่เอามันบ่ค่ะ
บ่
อ่ะคนขายมาขายมีบ่05มี
บ่ได้เบิ่งไปฮอด
บ่ได้เบิ่ง
อืม
เห็น50ดึงเลย
อืมดึงเลย
<laughs> เบิ่งดูพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นดึงไว้บางหันเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้นนทิยาเบิ่งที่แรกว่าสิบ่ให้ถ่ายคลิป <laughs> เอาไปเอามาเว้าไปเว้ามาหลงคารมลูกให้ถ่ายคลิปคือเก่า <laughs> เขาบ่เข้าก็อย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะแม่แล้วว่าเราว่าหวานบ่เข้าเราบ่อยากให้ถ่ายแต่ว่าเราฝันแบบนี้นะคะฝันหางเดียวนนทิยาว่า เข้าบ่เข้าก็ถ่ายทำคือเก่าหางเดียวเลขบ่หลายโตนะคะบ่แม่นเลขสูตรคำนวณเป็นเลขความฝัน
แม่น
เพื่อปู่เพิ่นให้ถือปฏิว่านะใครตาถ่ายคลิปซะ
อืม ลองเบิ่งเป็นแนวทาง
คนที่นั่งอยู่บ้านหนูถ่ายคลิปปู่ขาวไปนี่เขาเจ้าบ่ได้ไปถ่ายทำเขาเจ้าเห็นเลขหนูก็ว่าเพิ่นสุดยอดอีหลี
อืม
บ่ได้ไปผู้ลางคน
ผู้เที่ยบ่เห็นนั่นแหม
ผู้ลางคนอยู่ต่างประเทศก็เห็นเลข
มื้อนั้นเอ้า พอแต่เรียนออกมาพอแต่อั่น แจ้งย่อยออกมาเห็น ยืนเฮ็ดเพอเวอร์อยู่เนาะ อยู่แขนเพิ่นเลย
แขนข้างนี่
แขนข้างซ้าย
ปีแรกๆที่หนูไปถ่ายทำหนูเคยเห็นอยู่แขนเพิ่นเลข 55ออก
อืม
55ล่าง
อืม
เราข้างบนออกงวดนั้นออก652บนออก 55ล่าง
อืม
เห็น หลายเที่ยอยู่หัวเข่าปู่ตอนนั้นก็เห็น60ก็ออก60เห็นอยู่ไหล่71ก็ออก71 ออกดูแต่ว่าเราต้องพยายามแบบต้นมาเห็นแล้วลืม
อืม อืม อืมมันลืม
<laughs> มันหลายมื้อกว่าเลขจะออกกันละ
อันนี้ก็ย้านลืมหั้นล่ะจั่งว่าได้ดึงไว้
โอ้เลยดึงไว้
อืม <chuckles>
<laughs> คันบ่ว่าฝนมืดมาหนูสิไปซื้อหนูย้านคนขายกลับบ้านหนูเลยบ่ไป
เออ อืม
ว่าสิไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
มันนั่น แต่ว่าอยู่นำมัน ผู้มาแต่หัวสนามมัน
จ้า
ลุกขึ้นเบิ่งอยู่เลามาปลงไว้ลุกขึ้นเบิ่งมีอยู่50หลายใบอยู่
มื้อนี้บ่
อืม
โอ้ยยังบ่เนาะ โอ้แม่เอาเจ้าเดียว
เรามาแต่หัวสนาม เอาเจ้าเดียว
เอาสองใบ
อืม
เจ้าอื่นมาอีกก็เลยบ่ทันเอา
อืมบ่ทันเอา
แสดงว่าจงไว้ถ้าซื้อเอกชน
ก็จ่งไว้ถ้าซื้อเอกชนนำ
จังกลับพร้อมนะแม่เนาะเพื่อออกตัวกลับเฮาก็บ่รู้
อืม กลับพร้อมล่ะสิกลับพร้อมโทรไปหาเยี่ยมพู้นล่ะ
อ๋อเอียงไปเฮ็ดงานแล้ว
ไปเฮ็ดงานแล้ว
เพิ่นคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นโชคดีอยู่ว่างั้น
อืมได้ ตัวนานแล้ว
อ๋อได้ลอตเตอรี่ตัวหน้าอ้าวสรุปมาแนวทางของแม่ทองดี
อืม
เลขฝันกับเลขเห็นอยู่แขนปู่ขาวตรงกันนะคะเพิ่นเห็นอยู่แขนปู่นี่50นะคะวันพระที่ผ่านมาที่นนทิยาถ่ายคลิปนะคะ แล้วเพิ่นก็ฝันว่าปู่ของเป็นพ่อสามีมาบอก50หางเดียวนะคะให้เอาไปลองเบิ่งนะเลขตรงกันนะคะ อยู่ในนี้บ่มีเลข3ตัวเด้อพี่น้องมีแต่2ตัวถ้า FC อยากได้3ตัวหาจับใส่เอาเอง ผู้ชายมาบอกเนาะแม่เนาะ
แม่น
อาจจะเป็น650หรือ550นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปู่ขาวก็ให้เห็นแค่สองตัวบ่แม่
ให้เห็นแค่สองตัว
เลขนี่ชัดเลยมันบ่
สัตว์
อยู่ต้นแขนอันนี้บ่เพิ่นนั่งงอแขน
คัน นี่อยู่นี่ อยู่เปื้อนแขนเลยนี่
เพิ่นแขน ส่วนมากหนูสิเห็นอยู่ต้นแขนเพิ่น
มันอยู่เปื้อนแขนนี่ เพิ่นก็นั่งจั่งซี้เนาะ ก็เห็นคัก
มันถ้าออก50สิบ่ได้ไปไหว้เพิ่นติ
มันก็สิได้ไปอยู่นั่นตั่ว
<laughs> ไปบ่ได้ก็สิบ่ให้นนทิยาบ่เอารถพาไป
อืม
เคยเห็นอยู่ที่ FC อยู่จังหวัดขอนแก่นน่ะเพิ่นเว้าไว้เนาะ
อืม
ให้ถูกเด้อปู่เด้อถูกสิไปหาปู่ซั่นแม่ดาอยู่ขอนแก่นได้มาอีหลีเนาะเพิ่นถูกหลายแสนเนาะถูกตอนนั้นถูก180,000เพิ่นก็ได้มาจากขอนแก่นอำเภอแวงน้อย
อืม อืม
ก็มาก็บ่ไกล เพิ่นก็เหมารถมา
อืม
ไหว้ปู่ ได้มาไหว้เพราะว่าเพิ่นเว้าไว้แล้วเนาะ
อืมเพิ่นเว้าไว้แล้ว
ได้หลักแสน ถูกหลายงวดเรียงกันหมดนี้เนาะ ก็ได้ แล้วก็แม่อีกคนหนึ่งก็อยู่สมุทรปราการ
อืม
เพิ่นถูก70,000เพิ่นก็ได้มา <laughs> เพิ่นก็เบิ่งในคลิปจั่งซี้แหละเพิ่นก็เห็นเลขเพิ่นว่าคันออกตัวนี้สิมาหาปู่บัดถูกอีหลีได้มา <laughs> ก็มาลุ้นนำกันนะคะ
อืม อืม บนไว้ตัวนั้น
ว่าแม่
ซ้ำบนไว้ดิเนาะ
แม่ทองดีสิได้ไปไหว้ปู่ขาวบ่ <laughs> ถ้าเพิ่นถูกตัวนี้50เดี๋ยวนนทิยาสิพาเพิ่นไปหาปู่นะคะให้
อืม
FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณแม่หลายๆที่เอามาแบ่งปันให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ทองดีนะคะ